สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย มาดูกันเลย ล่างจับคู่กัน เอาแล้วไปเลย ถ้าใครชอบตัวไหนก็จัดไป มีเลขเด็ดๆก็มาจับใส่ได้ทำ1/7/68 8แล้วเด้อ8แล้วเด้อ7อยู่ได้ <laughs> ซื้อส่งเพิ่นไปใส่บ่46 92 52 0 7 3 9 2ล่างไว้ที่06มีตัวอื่นไหม มีตัวอื่นไหมเนี่ย ไม่มี มีแค่นี้ เราใช้แค่ตัวนี้ เอาตัวนี้ แสน ร้อยสองครั้ง 10 บน บวก4คงที่ อันนี้มันเป็นตัวกลับด้วย พัน ร้อยบน 10 ล่าง แม่นบ่พันตัวนี้นะ พัน ร้อยบน 10ล่าง ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่เอา 5 บวก 6 บวก 9 บวก 4คงที่ 7 บวก 3 บวก 0 เท่ากับ 4 บวก 6 เป็น 10 5 บวก 9 เป็น 4 4 บวก 5 ได้ 9 เอา 3 เอา 6 คู่เนาะ หรือไม่เอา 10 บวก 1 คงที่เนาะ บวก 1 คงที่ไม่เอา ไม่เอา 2 10 บวก 1 เป็น 11 ได้ 1 2 จับคู่ก็คือ 4 1 4 2 9 1 9 2 เลขที่ออกไปก็ 91 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 42 46 9 4 9 2 4 6 ล่างไปที่ 91 แสน ร้อยบน 2 ครั้ง 10 บนบวก 4 คงที่ โอ้ ลำเส้นขนาดเลย <laughs> ลำเส้นของเขาเลย พัน บวกร้อย บวก 10 ล่าง 10 ล่างหรือหน่วยล่างวะ บวก10ล่าง9บวก4บวก4บวก4อีก2 2นี่เป็น4 9อันนี้บวก1คงที่เนาะ จังไม่เยอะ9บวก2บวก9บวก1 10ได้1 2เหมือนเดิม4 2เป็น8 4 3 12 9 10 11ได้1บวก5เป็น6ตัวกลับเลยนี่9เป็น8 8แล้ว10 10แล้วได้1อีก ได้1 2เลขออกตัวกลับ จับคู่ก็คือ1 1 1 1 2 6 1 6 2เป็นตัวกลับนะจ๊ะ2 6ตัวนี้ผิดเป็นตัวกลับเป็นตัวกลับ ก็เข้าอยู่เพราะเรากลับอยู่แล้วเนาะ เรียกไปที่6 2 2 6เลข4หาง สุดท้ายท้ายสุดเราจะเอาตัวไหน แม่นๆตักสุดสิ2 4 5 3 2 4แสนหมื่นก็2 4หน่วย10หน่วยก็2 4ล่างก็2 6อีก <laughs> สุดยอดเลยวะ ก็ไม่มีเลขจะออกแล้ว ใช้หลัก แสน หลักร้อย2ครั้ง หลัก10บวก4คงที่ พัน บวกร้อย บวก10ล่าง บวก1ไป บวก1คงที่2บวก6บวก2บวก4 5บวก3บวก2บวก1ด้วย 14ได้4บวก5ได้9ชอบ92ล่าง92 93ล่างแต่ไม่ได้แต้มเลย ไม่ได้แต้มก็เอาเลยนะเพราะว่า แต้มบางทีก็ผิด <laughs> แต้ม30 02ตัวเดียว งวดที่แล้ว03ตัวเดียว ไม่เข้าจ้อย5บวก5เป็น10บวก1เป็น11 1 2อีก จับคู่กับ41 42 91 92แต้มของเราก็คือ2305 2350 45ตัวนี้ได้แต้มอยู่4 9 10 11 12 13แต้ม3 9 10 11ไม่ได้เข้าแต้ม9 10 9 1เข้า0เข้าแต้ม3ตัว เข้าแต้มตัวนี้แต้ม5ตัวนี้แต้ม3ตัวนี้แต้ม0จะเอาตัวไหน จัดไปชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านชอบ9ดิชอบ9ติด41แต้ม5มันมีแต้ม5 41แต้ม5 49แต้ม3 91แต้ม0ตัวนี้เขาแต้มเยอะอยู่9 10 11ตัวนี้ไม่เข้าแต้ม เข้าแต้มไป3คู่ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า